ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุกโรกปยาเวลาโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกา อันตรายาปิวินาศสันตุตเสสโต จยเสติตนังลาภังโส ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเทวเส ทีภวันตุเตภวตุสัพมังพลังรัก วันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโส ทีภวัน
ขึ้นไปด้วย ถึงบนนี้เลย
เว นะ
ถึงเจดีย์อะไรนั่นเหรอ
จากเพชรบุรีจังหวัด
ดูดิไอ้ตัวเล็กไอ้แมงมุมไปไหนน่ะ
และตาม ส่วนตมี ท่านเดี๋ยวพอพี่น้อง ถวายพวงมาลัยเสร็จพี่น้องเดินอย่างนิดหนึ่งนะเดิน
เจริญสุข ทุกทุกท่าน
เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนาน อันเลิศรู้ ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ ผู้เบิกบาน วัดกระทิงเขาคิชฌกูฏเป็นที่สุดนะผู้คนกล่าวขานพระครูผู้เลิศเปิดตำนานรอยพระบาทเมืองจันทร์เอ่ยลือลันไกล ท่านพระครู ผู้รู้แจ้ง มีตำแหน่งเจ้า อาวาสใหญ่เจ้าคณะ อำเภอเกริกก้องเกรียงไกร อำเภอมะขามนั้นไซ เมืองจันทบุรี จะแลซ้อนย้อนประวัติ ให้เด่นชัด ใน วิธี80 ปีก่อนนั้น เมืองจันทบุรี ผู้คนต่างมี อาชีพทำนา มีชายหนุ่มมา ผู้เลิศรู้ ชื่อนายอยู่ ผู้หันษา รักใคร ชอบพอจึงขอวิวากับนางมุงโสภา งามวิไล อยู่กินกัน ฉันผัวเมีย เคล้าคลอเคลีย เลี้ยงชีพได้ นางมุงอัศจรรย์ ในหัวใจ ตั้งครันดังได้เหมือนเทพประทานไม่ใช่ท้องแรกโลกในครัน นางมุงมุ่งมันนะใจ ประสานตั้งแต่ตั้งท้อง จิตเบิกบาน อาชีพการงานก็เจริญรุ่ง
ก็รู้สึกดีใจ ที่ญาติโยมทั้งหลายพร้อมด้วย คณะสงฆ์ ก็ได้มา ให้กำลังใจ
ไม่ครบมีนะครับไม่ครบมี
กันอย่างมากมาย
เอา พวงเล็กพวงเล็กเอาพวงเล็กแมวพวงใหญ่เหรอ
อะไร
พวงใหญ่
ไม่สำคัญ
คนไหนไม่มีครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันนั้น ถึงข้าวปลาอาหาร มันจะได้รับทานอย่างมากมายอิ่มหนำสำราญ
มีอีก ก็ถวายไปก่อนแล้ว
แต่ถ้าหากว่า
อันใหญ่ใหญ่ใหญ่
กำลังใจไม่มีเนี่ย มันใช้ไม่ได้เลย กำลังใจนี่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น อาตมาในฐานะ ตอนนี้กำลัง ออกในรายการ สร้างคนดี นำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานให้กับครัวเรือน ออกทุกวันวันหลายหลายแห่ง ก็จะขอฝาก กับลูกๆที่มาเนี่ยทุกคนเนี่ย ได้นำเอา ข้อวัดปฏิบัติ ที่หลวงพ่อได้ริเริ่ม ใช้ ในปัจจุบันเนี่ย แก้ไข ให้เกิดความ สามัคคี ในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าสมาน สามัคคี หรือสมานฉันท์ แต่สมัยก่อนก็เรียกว่าความสามัคคีสุขาสังคัตตะความสามัคคี ที่ไหนมีที่นั่นก็มีความสุขที่นั่น แต่อยากจะฝากไว้กับพวกเรา ที่มาอยู่กันในขณะนี้นะ ช่วยกันสร้างพื้นฐาน ของพระพุทธศาสนาให้มากที่สุด อย่างน้อยๆให้พวกเราเนี่ย ใครว่าศีลห้าไม่ได้ ให้กลับไปท่องศีลห้ากันให้ได้ ถ้าอยากจะเกิดมาพบกับหลวงพ่อเขียนอีก ก็ ท่องศีลห้าให้ได้ อยากมาพบพระพุทธศาสนาอีกก็ท่องศีลห้าให้ได้ เพราะศีลห้าเป็นพื้นฐานของพระพุทธศาสนา เปรียบกับคนก็ผิวหนังของคน ถ้าต้นไม้น่ะขูดเปลือกออกไปแล้วมันตาย เพราะเป็นองค์แรกของโลก ศีลห้าศีลห้าข้อ ถ้าทุกคนมีศีลห้าแล้วสบาย ตอนนั้นเราอยากสบายต้องท่องศีลห้าให้ได้ แต่ทุกคนเราไปหากัน ไปหากินสบายกันนั้นไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปไม่ได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่ แก้ร้อนถอนความหนาวเราได้อย่างมากมาย เรียกว่าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นที่แล้วลูกๆทุกคนก็จะมีแต่ความสุขมีความเจริญ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็ขอดีใจและก็ขอพูดว่า สิ่งละอันพันละน้อยไว้เพียงเท่านี้ขอให้ ลูกๆทุกคนกลับไป ปฏิบัติแล้วจะมีแต่ความสุขความเจริญทั่วกาลนานทุกทิพาราตรีกาล
ขอกราบถวายเครื่องสักการะ แด่พระเดชพระคุณในวาระเจริญอายุครบ 80 ปี ในปี 2553 นี้ ขออำนาจกุศลบุญญาราศีบารมี ของพระรัตนตรัย เทพพรหมทั้งหลาย จงปกปักรักษาคุ้มครองอำนวยอวยชัย ให้พระเดชพระคุณท่านพ่อ พระครูธรรมสารคุณจงมีอายุยิ่งยืนยาวนาน เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจของชาวไทยและชาวพุทธทั้งชาติ ให้มีความสุขความเจริญสืบต่อไป เราผมขอใช้เสียงนี้กล่าวคำ ถวายเครื่องสักการะบูชาณโอกาสนี้ อิมินาสกาเลนะ โรอุปัชฌา อาจาริยัง ปูเชมิ กายเยนะ วาจายะ วเจตสาวา สังเค กุกัมมัง ปะกตังมะยัง ปฏิคันหตุ อัจจยันตัง การันตเร สังวริตุง วะสังเค
ชยันโต โพธิยา โมเล สักยานัง เทวัตโน เอวังตวังวิจโย อิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก ปะทวิโปคะเร อภิเสเก สัพพ พุทธานัง อาภะโต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปะ
เอามาออกมาอีกมา
สุ ติตังสุกโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิสิเตปทังกินังปทังกินานิปัตตวานะลพันตเท ปทังกิเน ชยันโต โพธิยาโม เล สักยานัง อิวัตโนเอ วังตวังวิชโย โห ติชยา สุชยมังคะเลอปราชิตปันตังเก ติเสปตวิโภคะเรอภิเส เกสัพพพุทธานังอากัปปะโต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุเยธังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทังกินา ปทังกินานิปัตตวานลวันตเท ปทังกิเน ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอ วังตวังวิชโยโหติปตวิโภคะเรอภิเส เก สัพพพุทธานังอัครปัตโตปโม ทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ทิ ง sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สาธุ
วันเวลานาทีนั้นมีค่า วันเวลานาทีนั้นมีค่า อย่าปล่อยเวลาสูญเปล่า เราทั้งหลาย อย่าประมาทพลาดพลั้ง ระวังกาย ความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่เว้นวัน ชีวิตมนุษย์เรานี้ มีสั้นนัก จงตั้งหลักหนักแน่น ถึงแก่นสาร เพราะว่าเคยผ่านพบ ประสบการณ์ มีหลายท่านให้เห็น เป็นตำรา ทั้งในพุทธพจน์ บทบัญญัติ พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า บาปบุญนั้นมีจริง วิ่งตามมา ไม่ต้องรอชาติหน้า ว่าช้าไป ปัจจุบันทันใจ ไวเกินเหตุ เป็นยุคอินเทอร์เน็ตนะ วิเศษไส ย่อโลกไว้ในมือ กระพือไป เร็วเท่าไรเวรกรรมมา ก็ตามทัน ทำกรรมดีนานนัก จะเห็นผล ทำกรรมชั่วตามตน จนถึงบ้าน ถ้าไม่เกิดกับตน ยังทนทาน อาจเกิดกับลูกหลาน